สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะก็มีรถมาให้แบบใช้งานราคาไม่แพงนะครับพอหอมปากหอมคอกันอีกหนึ่งคันนั่นคือ Yamaha Finn นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นสตาร์ทมือล้อแม็กแท้เดิมโรงงานศูนย์มาเลยรถบ้านมือเดียวปี 2022 ใส่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะครับผมมีริ้วมีรอยตามการใช้งานบ้างเป็นธรรมดาของรถมือสองแต่ว่าโดยสภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเขาดูแลรักษามาได้อย่างดีนะครับผมมีใส่ตุ้มปลายแฮนด์อันนี้เป็นโอ้โหน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้น่าจะหลายตังค์นะคู่หนึ่งน่าจะมี 600-700 ได้นะครับผมแล้วก็นี่นะฮะให้ดูแคร้งด้านข้างนะครับผมตัวบังโซ่อะไรก็ยังอยู่ครบโช้คหลังใส่ของ YSS มาให้เรียบร้อยยางหน้าหลังใส่ของมิชลินมาเลยเห็นไหมฮะทั้งหน้าและหลังเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ารักรถกันขนาดไหนนะฮะขาตั้งนี่เด้งดึงดังนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกยังมีครบกันลายก็ยังมีนะฮะมีริ้วมีรอยเนี่ยจากการใช้งานบ้างแขวนของแขวนแกงตรงนี้ก็มาโดนตรงนี้แขวนแกงตรงนี้ก็อาจจะมาโดนตรงนี้นะครับผมก็เกิดขึ้นได้นะมี book service ด้วยนะครับเข้าศูนย์ล่าสุดมาที่ 20,000 โลตอนนี้ 22,000 โลทาง Wolfper Bike เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องหยอดโซ่ตั้งโซ่ให้เรียบร้อยท่อไอเสียเนี่ยนะฮะก็จะพ่นกันสนิมนะครับผมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยเลยกุญแจแท้ครบ2ดอกนะครับคุณผู้ชมนะตรงนี้นี่เขาใส่ไฟผ่าหมากมานะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเขาใส่โปรเจคเตอร์มาแล้วนะฮะแล้วก็ เป็นไฟแบบ 3 ระดับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันก่อนอื่นเลยจับถ้อยเสียว่าเครื่องเย็นๆไม่มีการ warm มาก่อนนะครับผมสตาร์ทรถกันดีกว่านะฮะอ่ะมาดูตรงนี้กันนิดนึงเห็นไหมฮะว่าเราจะปิดไฟไว้ก่อนอันนี้คือเปิดไฟหน้านะครับอันนี้คือเปิดไฟสูงเห็นไหมฮะคือเปลี่ยนได้3ระดับเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วไฟหรี่นะครับใส่ LED สีขาวมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเรามาดูไฟเลี้ยวกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเปิดปุ๊บนี่ตัวไฟ LED เนี่ยนะฮะเขาก็จะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวเลยนะครับมันส่องสว่างได้ชัดเจนจริงนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่นะฮะชัดเจนนะครับผมไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ก็มีไฟผ่าหมากมาให้เรียบร้อยไฟเบรกไฟท้ายมีครบริ้วรอยมีอะไรบ้างตรงนี้เนี่ย ผมสั่งให้เด็กไปหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้มันยังไม่ทันนะครับแต่เดี๋ยววันที่ขายจริงก็จะเป็นเบาะแบบนี้แหละฮะแต่หุ้มให้ใหม่เลยเนี่ยคุณดูนะครับ Wolfper Bike เนี่ยเบาะแค่นี้ผมเปลี่ยนแล้วนะ ถามว่ามันรั่วไหมมันไม่รั่วเลยด้วยซ้ำแต่มันเป็นรอยขนแมวถูกไหมฮะด้านหน้าไม่มีขาดเห็นไหมครับจริงๆแล้วปล่อยสภาพนี้ได้แต่ไม่เอาไม่ปล่อย Wolfper Bike ขออนุญาตไปหุ้มให้ใหม่เลยดีกว่านะครับผมน้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยตัวนี้ถือว่าฟังก์ชันอะไรมาค่อนข้างครบนะครับไปดูควันขาวกันดีกว่าว่ามีกันบ้างไหม ควันขาวไม่มีเลยเห็นไหมฮะแล้วเกียร์นิ่มมากครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมฮะเข้าเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4มีครบทุกตัวนะครับผมไฟขึ้นครบหมดนะฮะอ่ะโอเคไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวามาครบเตือนพร้อมนะครับผมพร้อมใช้งานครบถ้วนรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอล์นะครับประหยัดน้ำมันถึง50 โลลิตรอันนี้บนถนนจริงนะฮะโดยประมาณนะครับผมมันจะแทรกกลางระหว่างเวฟ110กับเวฟ125นะครับจะไม่ประหยัดเท่าเวฟ110แต่จะไม่ได้กินเท่าเวฟ125ตัวใหม่นะครับแต่เผลอๆนะฮะเอาเรียกว่าใน segment 3ตัวนี้นะครับใกล้เคียงกันนั่นแหละฮะอยู่ที่นิสัยการขับขี่ของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานและราคาครับผมตอนนี้เปิดราคาอยู่แค่เพียง 28,900 บาทราคานี้นะครับผมไม่ขาย <laughs> พูดแล้วพูดทำไม <laughs> แล้วพูดทำไม 28,900 คือคันที่แล้วผมขายราคานี้แป๊บเดียวไปเลยราคานี้ไม่ขายนะครับพูดมาเหมือนจะขายราคานี้ไม่ใช่ฮะ 26,900 บาทราคาเหมือนตัวล้อลวดเลยเอางี้ดีกว่าราคาเร้าใจกันไปเลยดีกว่านะครับ 26,900 บาทเฮ้ยตัดอะไรไปหรือเปล่าไม่ตัดครับส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลเช่นเคยนะครับผม ตัวบริการแรกเรื่องการจัดส่งนะครับส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะฮะอยู่จังหวัดอะไรก็ไม่ต้องกังวลนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่500ครับคุณผู้ชมครับสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะฮะว่าค่าจะส่งไม่เป็นภาระคุณผู้ชมแน่นอนนะครับอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2นะครับผมตัวเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike ให้นะฮะอันนี้บริการที่2ตัวเช็คให้แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยหยอดโซตังโซให้ด้วยนะครับอันนี้บริการที่2ส่วนบริการที่3นะครับผมรับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง Wolfper Bike เอง1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็เกี่ยงไม่เกี่ยงกับรับประกันนะครับผมเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวอยากขายรถอยาก turn รถนะครับผม Add ไลน์มาได้เลยนะครับ สแกน QR Code บนหน้าจอมาได้เลย เรารับซื้อให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับผมไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงด้วยนะฮะเพราะว่าเรามีเอกสารแบบถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านครับ และที่สำคัญผมโอนเงินให้คุณก่อน คุณเช็คเงินในบัญชีให้เรียบร้อยก่อนค่อยปล่อยรถได้อีก ไม่เร่งไม่รัดลูกค้าด้วยเป็นไงฮะซื้อขายสบายใจตรงที่ Wolfper Bike เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู MT-15 กันต่อดีกว่านะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหา มีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม MT-15 เราก็มีให้นะครับผมแล้วจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะฮะเราทำการ restore นะครับผมทำเป็นสีใหม่ให้เรียบร้อย คือสีตัวใหม่ล่าสุด generation ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีรถเป็นสีดำนะครับรถเป็นสีดำปี 2018 นะคุณผู้ชมนะแล้วก็คันนี้เนี่ย service ไปมากมายทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าได้รถไปเนี่ยโอ้โหใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมมาดูกันดีกว่านะฮะตัวนี้เนี่ยวิ่งมา 16,000 โลนะครับผมแต่ว่าอยู่ในสภาพที่ริ้วรอยเนี่ยมันมีปะปายรอบคันนะครับก็เลยตัดสินใจว่าทำสีเป็นตัวใหม่ดีกว่านะครับผมอ่ะเรามาให้ดูกันแผงคอกันก่อนนะครับว่ารถ based on เดิมนะฮะเนี่ย mark เดิมเห็นไหมฮะยังอยู่เลยนะครับใสมากนะครับผมแผงคออะไรพวกนี้สวยนะฮะพวกแบบจุดเนี่ยท่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับการเก็บงานจากเดิมโรงงานมาเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับผมอ่ะแต่ว่าชุดสีเนี่ยทั้งคันมันเกิดริ้วเกิดรอยขึ้นก็เลยนึกสนุกนะฮะเอาสีของเทาแลมโบนะครับผมที่เป็นตัว generation ใหม่ของ MT-15 เนี่ยมาใส่นะครับคุณจะสังเกตได้ว่าโอ้โหหน้าตาเนี่ยหล่อเหลาทีเดียวเลยนะฮะแม้กระทั่งสติกเกอร์ผมก็เบิกมาหมดนะครับผม แปะให้นะฮะสีล้ออะไรพวกนี้เนี่ยฮะเบสเดิมนะครับรถเนี่ยยางเยิงอะไรเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วคือดูแลมาดีเบาะนี่หุ้มให้ใหม่เลยนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องของดักห้ามให้เรียบร้อยเลยด้วยนะฮะดูกันร้อนนะครับมีริ้วมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมจากการขนย้ายอะไรประมาณนี้นะฮะแต่คุณดูนี่ฮะดิสเบรกสวยล้อสวยนะครับผมนี่ท่อเสียพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะสติกเกอร์แปะมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะจานดิสสวยๆนะครับ ใช้งานมันน้อยนะฮะหมื่นกว่าโลนี่ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะครับใช้งานได้อีกยาวนานแน่นอนนะครับสังเกตได้ไหมฮะว่าจอเนี่ยไม่มีไหม้ไม่มี burn เลยนะครับผมคุณมาดูนี่นะแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับใช้ยาวๆเลยนะฮะน้ำมันเครื่องดักแฮมนี่ก็ของดีเลยนะครับสตาร์ทให้ดู นี่ทีเดียวติดนะครับมาดูควันขาวมีไหม แล้วเดี๋ยวเราขายแบบราคาเวฟด้วยเอาจริงๆนี่พูดจริงนะนี่มาดูรอบกันก่อนนะครับผม นี่มีไฟบอกเกียร์มีไม่ใช่ไฟบอกเกียร์โทษครับอันนี้เขาเรียกว่าตัวบอกเกียร์นะครับแล้วก็มี shifter light นะครับเวลารอบสัมพันธ์กับเกียร์แล้วเนี่ยเหมาะสมที่จะเปลี่ยนมันจะติดขึ้นมานะครับผมมีบอกน้ำมันบอกความเร็วนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจอไม่มีไหม้ไม่มี burn เห็นไหมครับว่าสวยงามดูแลมาดีจริงๆนะครับผมแผงเครื่องสวยใสนะฮะคุณผู้ชมควันขาวไม่มีเห็นไหมฮะขี้เกลือก็ไม่มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมมาดูฝั่งนี้ความแวววาวของวัสดุนะครับผมมันยังดูใหม่อยู่เลยเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับผมโอเคนะฮะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษมันดียังไงเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟไปด้วยนะครับผมนี่ฮะระบบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟท้ายไฟเบรกนะครับผมครบถ้วนนะด้านหน้าเช่นเดียวกันไฟสูงไฟต่ำนะครับเลี้ยวขวาติดเลี้ยวซ้ายติดครบขออนุญาตดับเครื่องกุญแจแท้ครบ2ดอกตรงนี้นะครับผมดับปั๊บเรียบร้อยคุณสมบัติพิเศษของตัวนี้นะครับผมก็คือได้ 155 cc และมีวาล์วแปรผันเครื่องบล็อกเดียวกับ XSR 155 ที่ยอดนิยมอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตมีไกลแน่นอนเครื่องสหกรณ์คือแชร์ part อะไรกันได้แบบสนุกสนานเลยนะฮะโอเคอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่2 MT-15 เดิมทีก่อนหน้านี้เป็น M Slash ซึ่งนิยมกันอยู่แล้วพอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บได้เครื่อง 155 cc นะฮะก็ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมโช้คหน้าของเขาเนี่ยเขาจะได้แบบ upside down ครับคือมันดียังไงมันสามารถลดแรงกระแทกจากพื้นมาสู่แฮนด์ได้เยอะกว่า telescopic ทั่วไปนะครับผม ประมาณนี้นะฮะเป็นรถคันหนึ่งที่ขี่ไปทำงานได้ขี่ไป ใช้งานซื้อของนู่นนี่นั่นได้ซื้อขนมได้นะฮะขี่หล่อๆก็ได้ด้วยนะครับผมคันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอล์ด้วยนะครับเรียกว่าน้ำมันเนี่ยจะเต็มกว้างขวางทีเดียวนะครับตัวนี้นะฮะเปิดราคาแบบราคาเวฟ125เลยฮะ 43,900 บาท คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วกรองอากาศเปลี่ยนแล้วแบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วชุดสีทั้งคันสวยใหม่ยางทั้งคันหน้าหลังใหม่นะครับกุญแจครบ 2 ดอกนะฮะเราได้เป็นสีตัวใหม่ขี่ไม่อายใครเอาง่ายๆนะมือ 2 ถ้าเป็นสีนี้นะครับผม 59,000 ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าเลยนะครับแต่คุณได้ในราคาแค่ 43,900 ประหยัดกว่ามือ 2 ในสีเดียวกันไปเป็นหมื่นเลยคุณผู้ชมครับ คุ้มมากๆ และถ้าเทียบนะฮะราคานี้คุณอาจจะได้รถที่แบบว่า สภาพแบบมีริ้วมีรอยมาแล้วรอบคันนะครับในท้องตลาดแต่นี่คือได้รถที่สภาพใหม่กิ๊บไปเลยนะครับผมใน 43,900 บาทแถมฟรีรวมส่งให้กรุงเทพปริมณฑลนะครับผมบริการที่ 2 เราตรวจเช็ค 20 จุดให้ พร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับผมบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีก 1 เดือนโดยไม่จำกัดระยะทางนะฮะเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว 3 บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 43,900 บาทช้าอดครับคุณผู้ชมครับรีบโทรมาจองกันได้เลย 064-636-3635 โอกาสยังอยู่ในมือคุณโทรมาได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะขายอยากจะ turn รถอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเรา WOLFPER Bike รับรองไม่ผิดหวังบางทีเนี่ยห่างกัน 5,000 หมื่นหนึ่งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเลยโทรมาได้เลยนะฮะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับเราแปะ QR code ไว้ให้ทั้งต้นคลิปท้ายคลิปเรียบร้อยแล้วนะฮะรับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติและคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงในที่นี้คือไงคือเรามีเอกสารแบบถูกต้องตามกฎหมายไปให้คุณเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับอันนี้ข้อแรกเลยนะส่วนข้อที่2เนี่ยเราโอนเงินให้คุณก่อนนะครับคุณรับเงินเรียบร้อยเช็คเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วคุณค่อยปล่อยรถสบายใจไหมล่ะครับผมจะซื้อจะขายสบายใจตรงที่ WOLFPER Bike นะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับรถ2คันนี้สวัสดีครับ